นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้คือบันไดขึ้นไปไหว้ปู่ศรีสุทโธนะคะ เอ็ดก็ขึ้นไปไหว้ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะมิว channel นะคะ วันนี้เอ็ดก็มาอยู่ที่วัดป่าทานทิพย์นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เอ็ดได้มาที่นี่นะคะ วันนี้ก็มา ร่วมพิธี พอดีพี่สาวก็มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์กันนะคะ ท่านผู้ชมเอ็ดก็เลยตามเข้ามานะคะ ก็เลยได้มากราบหลวง กราบปู่ศรีสุทโธนะคะ ที่วัดป่าทานทิพย์วันนี้เอ็ดก็เลยจุดธูปเสี่ยงทายขอโชค จากปู่ศรีสุทโธนะคะ ท่านผู้ชม ก็จุด จุดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้คนเยอะแอดก็เลยไม่ถ่ายตอนที่คนเยอะนะคะแอดจะถ่ายตอนที่ไม่มีคนนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยขอโชคจากปู่ปู่ศรีสุทโธนะคะ เพราะว่า พี่ที่รู้จักก็บอกว่าท่านให้โชคแม่นนะคะ ขอพรก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆ จากมิว channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปจุดธูปนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ได้ จุดธูปขอโชคจาก ปู่ศรีสุทโธนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มา ทำบุญสะเดาะเคราะห์ที่วัดป่าทานทิพย์นะคะ แอดก็เลยจุดธูปขอโชค จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคจากปู่นะคะ อันที่เสียงดังๆนั่นก็คือเสียง
คือเสียงฆ้องนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขก็ให้เห็นแล้วนะคะสองตัวสองสี่นะคะท่านผู้ชม ก็รอลุ้นตัวที่สามนะคะกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนนะคะ วันนี้ก็จุดธูปขอโชคจากปู่ศรีสุทโธนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา กราบไหว้ปู่ศรีสุทโธนะคะ ที่วัดป่าทานทิพย์นะคะ
ถูกหวย
ก็เลยจุดธูปขอโชค ปู่ศรีสุทโธเพื่อจะเอาเลขเด็ดไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านลองพิจารณาดูตัวเลขนะคะ แต่ตอนนี้ก็รอลุ้นตัวที่สามก่อนนะคะ เพราะว่าตัวที่สามยังไม่ เห็นนะคะ ก็เห็นแค่สองตัวก่อนนะคะ เป็นสองสี่นะคะ เราก็มาลุ้นตัวที่สามกันนะคะ ลุ้นตัวที่สามจากเลขธูป ปู่ศรีสุทโธนะคะ ขอปู่ศรีสุทโธนะคะ วันนี้เลขธูปปู่ศรีสุทโธนะคะ ก็ลองดูนะคะท่านผู้ชมว่าตัวที่สามจะเป็นตัวไหนนะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ตัวที่สามนั้นจะเป็นตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชม แอดก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะท่านผู้ชม ตัวที่สามก็เริ่มให้เห็นแล้วนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นตัวไหนนะคะ ก็ต้องรอให้ธูปหมดก่อนนะคะว่า จะเป็นตัวไหนนะคะ ว่าวันนี้ปู่จะให้ตัวไหนนะคะ จะให้ตัวไหนเนาะ ปู่ศรีสุทโธขอสามตัวเน้นๆเลยนะ ปู่นะ ลูกจะเอาไปฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี ได้เอาไปเสี่ยงโชค มีโชคร่วมทำบุญ อืมตัวเลขก็เริ่มเห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมเรามาลุ้นดีกว่านะคะว่าตัวไหนนะคะ อืม เหลืออีกนิดเดียวค่ะท่านผู้ชมเหลืออีกนิดเดียวนะคะ เออตัวเลขก็เห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เป็นเลขห้านะคะ ตัวที่สามก็เป็นเลขห้านะคะ ก็เป็นสองสี่ห้านะคะท่านผู้ชมสองสี่ห้า ตัดซื้อก็จะเป็นสองสี่สี่สองนะคะห้าสี่สี่ห้านะคะท่านผู้ชม แล้วก็สองห้าห้าสองนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ เพราะว่าแอดก็ ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับ หวยก็ต้องลงเลขทุกวันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมว่า
มิวบอก แอดมิวจุดเองนะเลยยังไม่
ชอบหรือไม่ชอบนะคะ
แอดมิวเป็นคนจุดเองนะคะท่านผู้ชม
นี่ก็คือตัวเลขธูปจากปู่ศรีสุทโธนะคะ
ได้ตัวไหนเนาะแอดมิวสองสี่ห้าสองสี่ห้าเนาะ
ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ
ไม่ดัง
อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะแอดจะมาลูบคล้องนะคะ พอมองขึ้นไปก็เหมือนเป็นตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมลองดูสิคะว่าเป็นตัวไหนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกแอดด้วยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ก็คือตัวเลขที่หลวงพ่อที่วัดป่าทานทิพย์เขียนให้กับน้องคนที่ไปด้วยกันนะคะ ก็ท่านก็เขียนให้แล้วก็ส่งให้น้องนะคะแอดก็เลย ขอน้องเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะคะ น้องก็ส่งมาให้นะคะ ที่จริงน้องก็ถ่ายส่งมาให้นะคะ แต่แอดก็เลยเอามาเขียนใส่กระดาษอีกทีหนึ่งนะคะ แอดก็เลยเขียนใส่กระดาษแล้วเอามาถ่ายลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้นำไปพิจารณานะคะ นี่ก็คือตัวเลขของหลวงพ่อที่เขียนให้น้องคนที่ไปด้วยนะคะ ตัวเลขก็เป็น ตัวเลขก็มีเจ็ดแปดเก้านะคะสามตัวก็มีเจ็ดแปดเก้านะคะ ตัดเล่นก็สองตัวก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็มี สองตัวล่างด้วยนะคะคิดว่าจะน่าจะเป็นสองตัวล่างนะคะเพราะว่าท่านก็เขียนลงมาข้างล่างอาจจะเป็นตัวล่างก็ได้นะคะ ตัวล่างก็ หกสี่สี่หกนะคะท่านผู้ชมท่านก็เขียนให้หกสี่ หกสี่สี่หกนะคะกลับนะคะกลับมาเป็นสี่หกนะคะ เลขหกกับเลขเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็ลองไป กลับหัวตีลังกากันดูนะคะเลขหกกับเลขเก้าก็ตัวกันเดียวกันนะคะและก็เลขแปดกับเลขเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขของหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อก็ให้โชคแม่นเหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่ที่ไปด้วยนะคะพี่ที่พาไป คุณพี่ก็บอกว่าหลวงพ่อให้เลขแม่นมากนะคะ ก็แอดก็ได้อานิสงส์จากน้องนะคะที่ไปด้วยกันนะคะ หลวงพ่อเขียนให้ก็ได้อานิสงส์จากน้องนะคะได้ตัวเลขนี้ได้เอามาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามได้รับชมได้พิจารณาดูนะคะตัวเลขของหลวงพ่อนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ ผ่านนะคะแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดก็ไม่อาจจะรู้ได้นะคะว่าตัวไหนจะมาตัวไหน จะถูกนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาแล้วนะคะตอนนี้แอดก็ มีหน้าที่สรรหาตัวเด็ดๆตัว แม่นๆให้นะคะท่านผู้ชม แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีอาจจะพูด ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะพูดติดๆขัดๆบ้างนะคะเพราะว่าพูดไม่ค่อยเก่งนะคะและก็ ก็มี เอฟ ซี บางคนนะคะก็คอมเมนต์บอกว่าทำไมแอดไม่พูดลาวเลยคะ แอดก็ต้องขอโทษนะคะแอดจะบอกว่าแอดพูดลาวไม่เป็นนะคะท่านผู้ชมแอดไม่ถนัดลาวนะคะแอดถนัดภาษาเขมรนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นภาษาเขมรแอดก็ถนัดมากนะคะท่านผู้ชม แอดไม่ถนัดลาวนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะก็ต้องพูดเป็นภาษาไทยนะคะจะได้ ฟังกันรู้เรื่องนะคะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะโชคดีถูกหวยรวยๆกันยกช่องเลยนะคะสวัสดีค่ะ